ZTV.
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ Toyota Alive บางนานะครับผมมาร่วมงานเปิดตัวรถยนต์ Toyota นั่นคือ All-New Toyota Camry 2024 บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ นี่เลยครับ All New Camry 2024 จะสังเกตว่าการออกแบบหน้าตาเนี่ยดูเรียบง่าย แต่ว่ามีความหรูหรานะครับเขาเรียกเป็นทรงแบบ Hammerhead นะครับผมตรงนี้ออกแบบมาให้เป็นทรง diamond มาดูกันที่ไฟหน้าเลยนะครับผมเป็นแบบ Full Projector เรียบร้อยแล้ว มี Daytime Running Light มาให้ จะเห็นว่าตัว New Camry 2024 เนี่ยมีการดีไซน์ของเส้นสายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะดูบริเวณเนี้ยมีเส้นสายมีความโค้งมนมากเลยครับจรดถึงด้านหลังเนี่ยเส้นสายค่อนข้างจะเยอะมากให้ล้อมาเป็นล้อแม็กอัลลอย 18 นิ้ว ขนาดยางที่ให้มาคือ 235 45 ขอบ 18 นะครับมาดูด้านหลังนะผมการดีไซน์ก็ยังเอกลักษณ์ของเขาเรียกเป็น Hammerhead อยู่นะครับไฟด้านหลังเนี่ยเป็น Hammerhead Full LED นะครับตรงนี้มีโลโก้ Camry ครับ CA Camry โลโก้ Toyota แล้วตรงนี้ก็ HEV ครับบริเวณฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยจะมี curve มีอะไรอ่ะทำให้เหมือนกับมีสปอยเลอร์ไปในตัวนะ เข้ามาภายในของเจ้า New Camry 2024 แล้วนะอันดับแรกรู้สึกได้เลยเนี่ยคือในเรื่องของหลังคาครับเป็น Panoramic Glass Sunroof นะครับเปิดได้บริเวณครึ่งตอนด้านหน้าทำให้มีความรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายดีครับหน้าจอกลางนะผมให้มาถึง 12.3 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เป็น Wireless นะครับหน้าจอสำหรับคนขับเนี่ยก็ 12.3 นิ้วเหมือนกันใหญ่เลยนะครับผมบริเวณนี้ก็เป็นช่องชาร์จ Wireless ในนี้ก็จะมีช่องชาร์จให้อยู่ถึง 3 ช่องด้วยกันนะครับผมเป็น Type C 2 จุด แล้วก็สำหรับเป็น USB อีก 1 อัน ตรงนี้ก็เป็นโหมดต่างๆ โหมดในการขับขี่มี Eco Normal Sport แล้วก็ EV Mode แล้วก็เป็น Auto Hold Brake Dashboard เนี่ยออกแบบมาให้ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เหมือนกับว่าดูแล้วมันโปร่งโล่งตาครับปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถ control จากตรงคอนโซลกลางตรงนี้ได้ดีได้ง่าย ลองเข้ามานั่งเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า New Camry 2024 แล้ว มีความรู้สึกว่ามันโอ่โถงสะดวกสบายมากๆ พอมานั่งอยู่ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเราเปิดตรงนี้เข้ามา สามารถเป็นที่วางแก้วได้ บริเวณตรงนี้จะเห็นว่าเป็นแผงควบคุม เราสามารถ control หลาย ๆ อย่างได้จากตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง control แอร์แล้วก็ม่านไฟฟ้าด้านหลังนี่นะครับผมสามารถเอาขึ้นหรือเอาลงโดยที่เรา control จากบริเวณตรงนี้ได้ All New Camry 2024 เนี่ยเปิดมา 3 รุ่นด้วยกันครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นคือรุ่น Smart แล้วก็ Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับสำหรับใครที่สนใจ All New Camry 2024 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เชิญได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศเลยครับ